อุ้มบุญละมุนรัก เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่ สามสิบเจ็ด เนตรนินรู้เรื่องวรสกับโชคดนัยชกต่อยกันกลางภัตตาคารในเช้าวันต่อมา หญิงสาวยกมือขึ้นทาบอก เบิกตากว้างในตอนแรก แต่เมื่อฟังเพื่อนสาวเล่าจบ ท่าทีของเธอก็เปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว ดวงตาสีนินวาววับเอาเรื่อง แล้ว เนตรนินสบถ กัดริมฝีปากแน่น จะไม่ให้เธอโกรธเขาได้อย่างไร ในเมื่อเขาหาว่ามินตราแย่งโชคดนัยไปจากเธอ มิหนำซ้ำยังก่อเรื่องก่อราว สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น จนเรื่องถึงโรงพักอีก เธอจะไปไหนน่ะตาหวาน มินตราจับแขนเพื่อนสาวแน่น เมื่อเห็นว่าเนตรนินผุดลุกจากเตียง ปราดไปยังประตูอย่างรวดเร็ว ฉันก็จะไปจัดการคนไม่มีเหตุผล เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่นะสิ แต่ฉันกับหมอโชค อธิบายให้เขาฟังแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เขาควรจะได้รับผลจากการกระทำของตัวเองอย่างสาสม หญิงสาวเม้มริมฝีปากจนเป็นเส้นตรง หันมาจ้องหน้าเพื่อนสาวสีหน้าเครียดเคร่ง แกจะทำอะไร แทนที่เนตรนินจะหันมาตอบเพื่อนสาว เธอกลับย้อนถามว่า แกจะไปกับฉันไหม มินตราจึงต้องทำหน้าที่สารถี พาเนตรนินมาที่คฤหาสน์วโรดม เพราะความเป็นห่วงเพื่อน เนตรนินยืนกอดอก มองผืนน้ำสีครามในสระกระเพื่อมไหวตามแรงลมพัดเรื่อย หญิงสาวเลือกใช้ลานอเนกประสงค์เล็กๆ ริมสระว่ายน้ำ ซึ่งค่อนข้างเป็นส่วนตัวในการคุยกับเขา อีกนัยหนึ่งก็เพื่อจบปัญหาค้างคาในใจนั่นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเรื่อยๆมาหยุดยืนอยู่เบื้องหลัง พาให้เนตรนินหันขวับ หมุนตัวกลับไปเผชิญหน้ากับเจ้าของฝีเท้าช้าๆ วินาทีนี้วรสยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว สีหน้าของเขาเครียดเคร่ง รอบขอบตาดำคล้ำ แสดงถึงการอดนอน ดวงหน้าบวมปูด ปากแตก รอยเขียวบ้าง ม่วงบ้าง ระบายอยู่ทั่วไปบนใบหน้าครามคม มาทำไม น้ำเสียงของเขาห้วน ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม จ้องมองมาด้วยความรู้สึกยากจะอ่าน แทนคำตอบว่ามาทำไม หญิงสาวก็เคลื่อนกายเข้าไป ฟาดฝ่ามือซ้ำบาดแผลบนแก้มทั้งสองข้างของเขา พาให้ดวงหน้าครามคมสะบัดตามแรงฝ่ามือ ถ้าคุณไม่ระรานเพื่อนฉัน ฉันคงไม่เสียเวลามาที่นี่หรอก เพื่อนเหรอ ชายหนุ่มทำเสียงบางอย่างในลำคอ บอกตรงๆ ว่าผมไม่เชื่อคำพูดของเพื่อนคุณ กับไอ้หมอเลยสักนิด รอยยิ้มหยันของคนตรงหน้า ยิ่งทำให้ความโกรธพุ่งขึ้นในอารมณ์ หากลูกในท้องไม่ทำให้ความคล่องแคล่วของเธอลดลง จนเหลือแต่ความอุ้ยอ้ายแล้วก็ เธอจะจับเขาทุ่มลงกับพื้น แล้วอัดให้นอนหยอดน้ำข้าวต้มไปไปสามวันเจ็ดวันเลย ก็คุณมันตาบอดไง ถึงได้มองไม่เห็นว่าทั้งหมอโชคกับมีนรักกัน ดวงตาสีนิลที่เขามองเห็นดูเปิดเผย จนถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงเชื่อว่าเธอพูดจริง แต่ตอนนี้ไม่ว่าความจริงมันจะเป็นอย่างไร มันคงไม่สำคัญสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อเส้นทางรักของเขา มันกำลังเดินมาถึงสุดทางแล้ว ใช่ ผมมันตาบอด ไม่อย่างนั้น ผมคงไม่โง่หลงรักน้องสาวตัวเองมาตั้งนานหรอก เนตรนินชะงักกับคำพูดของคนตรงหน้า พร้อมๆกับความงุนงงสงสัยแล่นมากระทบใจโดยแรง คุณพูดอะไร หมายความว่ายังไง วรสเคลื่อนกายเข้าหาเนตรนินจนชิด หน้าท้องนูนสัมผัสกับกลางลำตัวของเขา มือแข็งแรงจับไหล่หนาเอาไว้แน่น คุณแม่เล่าทุกอย่างให้ผมฟังหมดแล้วว่า จริงๆ คุณไม่ใช่ลูกสาวของคุณป้าเนตรนภา แต่เป็นลูกสาวที่หายไปของคุณแม่ ความจริงจากปากเขาทำให้ห้วงคำนึงของหญิงสาวลอดลิ้วไปถึงคำสั่งเสีย ให้ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงในวันสุดท้ายในชีวิตของผู้เป็นแม่ ไม่ ฉันเป็นลูกแม่เนตร คุณได้ยินไหม ฉันเป็นลูกแม่เนตร หญิงสาวตวาดลั่น สายหน้าดิก น้ำตารินอาบสองแก้ม คุณยอมรับความจริงซะเถอะว่า คุณเป็นลูกคุณแม่ เมื่อก่อนคุณป้าเนตรนภารับอุ้มบุญให้คุณแม่ เพราะคุณแม่ตั้งท้องเองไม่ได้ แล้วในวันที่คุณเกิด ท่านกับพ่อของคุณก็พาคุณหนีไป เพราะอย่างนี้ไง เราถึงรักกันไม่ได้ เนตรนินชะงัก ดวงตาสีนิลสบดวงตาสีน้ำตาลเข้มแน่วนิ่ง เพิ่งเข้าใจในวินาทีนี้เองว่าทำไมวรสถึงแสดงท่าทีเย็นชากับเธอนัก ราวกับว่าเขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับเธอมาก่อน การมาหาเรื่องเขาในวันนี้ ไม่น่าจะจบลงที่ต่างคนต่างเจ็บปวดใจอย่างนี้เลย แต่กระนั้นหญิงสาวก็ยังแข็งใจเอ่ยถามออกไปว่า คุณมีหลักฐานอะไร ที่แสดงว่าฉันเป็นน้องสาวคุณ วรสชะงักไปบ้าง จริงสินะ แค่คำบอกเล่าของคุณวรัญญาทางโทรศัพท์ กับการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ยังไม่รู้ผล จะพิสูจน์ความจริงอะไรได้ หากยังไม่ทันที่เขาจะทันได้เอ่ยว่าอะไร เสียงทุ้มห้าวของคุณวสินทร์ก็ดังขึ้นเบื้องหลังของเขา สร้อยเส้นนี้ไงล่ะลูก สร้อยทองคำขาวพร้อมจี้ทับทิม พ่อเพิ่งขอจากหนูมีนมา มันอยู่กับหนูมาตลอดใช่ไหม ตาหวาน พ่อเป็นคนให้สร้อยเส้นนี้รับขวัญลูกในวันที่ลูกเกิดด้วยมือของพ่อเอง คำพูดของคุณวสินทร์พาให้สองหนุ่มสาวหันขวับไปมองชายสูงวัยเป็นตาเดียว ภาพอันประจักษ์แก่สายตาคือ คุณวสินทร์ยืนเคียงข้างคุณวรัญญาอยู่ตรงทางเดินนั่นเอง ในมือของคุณวสินทร์มีสร้อยทองคำขาวพร้อมจี้ทับทิมอยู่ในมือ แสงแดดยามสายต้องผืนน้ำสะท้อนมายังเนื้อทองคำขาว กับเนื้ออัญมณีเลื่อมระยับ เสริมส่งให้สร้อยเส้นนี้สูงค่าขึ้นไปอีก คุณลุงกับคุณป้าจะให้หนูยอมรับให้ได้ใช่ไหมว่า แม่เนตรกับพ่อเชษที่แสนดีมาตลอด เลี้ยงหนูมาแต่เล็กจนโตเป็นขี้ขโมย พรากลูกไปจากคุณ เนตรนินยืดตัวตรง เชิดหน้าขึ้นอย่างทะนง แม้ว่าภายในใจจะอ่อนล้าจากความจริงอันเจ็บปวดถาโถมเข้ามาสักเพียงใดก็ตาม ไม่ใช่อย่างนั้นนะหนู เออ ลูก ป้า แม่ แค่อยากให้ลูกกลับมาอยู่ในครอบครัวของเรา มาเป็นลูกของแม่เท่านั้น แม่ไม่ได้โกรธ หรือจะว่าอะไรเนตรนภาเลยนะลูก และถึงแม้หนูจะไม่ใช่ลูกของแม่ แม่ก็กำลังจะรับหนูเป็นลูกอีกคนของแม่อยู่แล้ว คุณวรัญญาเอ่ยปนสะอื้น ร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน ภายในใจบีบคั้นรุนแรง เมื่อรู้แน่ว่าเนตรนินไม่มีวันยอมรับนางเป็นแม่ได้โดยง่าย ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการอะไรล่ะ คุณต้องการทำร้ายหนูกับคุณวรสให้เจ็บปวดใช่ไหม เนตรนินระบายคลื่นความเจ็บปวดลูกใหญ่ออกไป พร้อมสายน้ำตา ถ้าเธอไม่มีลูกก็คงไม่รู้สึกเหนื่อยกายมากมายขนาดนี้ เหนื่อยจนต้องหายใจหอบแรง เหงื่อเม็ดเล็กผุดพรายขึ้นเต็มหน้าผาก ภาพตรงหน้าค่อยๆพร่าเลือนลงทุกที โสตประสาทยินเสียงทุ้มของวรสร้องเรียกมาแต่ไกล ตาหวาน ความเป็นหมอทำให้ชายหนุ่มรู้ถึงความผิดปกติของหญิงสาว รีบเข้ามาประคองร่างอวบเอาไว้ วินาทีต่อมา ร่างอวบก็หมดสติล้มลงในอ้อมแขนของเขานั่นเอง เนตรนินค่อยๆลืมตาขึ้นก็พบว่า ใบหน้าของใครหลายคนชะโงกมองมา ตั้งแต่วรสอยู่ใกล้เธอที่สุด มินตรา คุณวรัญญา และคุณวสินทร์เพดานกับม่านลูกไม้แสนคุ้นตาบอกให้รู้ว่า ที่นี่เป็นห้องนอนของเธอเอง เมื่อนึกได้ว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ หญิงสาวก็ค่อยๆปิดเปลือกตาลง เธอไม่อยากเจอหน้าใครอีกแล้ว และถ้าเป็นไปได้ ถ้าไม่มีลูก เธออยากจะหลับตาตลอดไป ไม่ต้องลืมตาตื่นมาเผชิญกับความเจ็บปวดใดๆอีกแล้ว คุณวรัญญาก้าวออกมาจากห้องนอนของบุตรสาว ลงบันไดมายังห้องนั่งเล่น โดยมีคุณวสินทร์ก้าวตามมาไม่ห่าง ชายสูงวัยค่อยๆประคองภรรยาให้นั่งลงเคียงข้างกันบนโซฟาตัวใหญ่ ให้เวลาลูกหน่อยนะคุณ แกสองคนกำลังเจ็บปวด คุณวสินทร์ดึงภรรยาเข้ามากอด มือใหญ่เลื่อนไล้เรือนผมอย่างปลอบประโลม ฉันผิดเหรอคะคุณ ที่ตามหาลูกจนเจอ ฉันผิดเหรอที่ไม่อยากให้ลูกรักกัน ถึงแม้ว่าวรสจะไม่ใช่สายเลือดของเรา แต่เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกของเรา เป็นส่วนหนึ่งของวโรดม คุณไม่ผิดหรอกรัน คุณเองก็อยากเจอลูกไม่ใช่เหรอ ส่วนลูกของเราทั้งสองคน เขาก็ไม่ได้รู้ความจริงตั้งแต่แรกนี่ว่า เขาสองคนเป็นพี่น้องกัน ถึงอย่างนั้นก็เถอะ รันก็อยากให้ลูกเข้าใจว่า ไม่ว่าพวกเขาสองคนจะรักกันมากแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่มีทางแต่งงานเป็นสามีภรรยากันได้ คุณวรัญญาซุกซบดวงหน้าลงกับอกสามี ปล่อยสายน้ำตาพรากลงมาจากร่องแก้มอยู่อย่างนั้น ผมว่าลูกเข้าใจนะรัน ไม่อย่างนั้นพวกเขาคงไม่เจ็บปวดแบบนี้หรอก คุณวสินกดคางสากลงกับเรือนผมดำขลับของผู้เป็นภรรยา พลางทอดสายตาไปยังบันไดวนสู่ชั้นบน ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยวี่แววของความห่วงใยทั้งลูกและภรรยา ถึงคราวต้องประคับประคองความเป็นครอบครัวเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ไร้ผู้แบ่งเบาเช่นนี้ หัวหน้าครอบครัวเช่นเขาควรจะทำอย่างไรเนาะ จึงจะทำให้ครอบครัววโรดม ผ่านพ้นวิกฤตทางหัวใจในครั้งนี้ได้